ทำบุญถึงกาลทะยานถึงฟ้าทำบุญถูกเวลาได้กุศลสุดคุ้มค่ามหาศาลบุญใหญ่มาถึงแล้ว ขอเชิญร่วมพิธีหล่อพระประธานในอุโบสถพระเจ้าใหญ่สมปรารถนาเพื่อนำไปประดิษฐานณวัดศรีสมพรบ้านโนนสมบูรณ์อำเภอปากงึมนครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาววันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม 2566 ณ วัดหนองเสือยางปราสาทตำบลกลับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีฤกษ์ดีเวลาดี 16:39 น.เริ่มพิธีหล่อพระ
บ่ให้สู่คนห่างเหินขอเชิญห่วมหล่อพระ ประธานบ้านเฮา
ติดต่อสอบถามได้ที่ท่านพระมหาสุกฤตเจ้าอาวาสวัดหนองเสือยางปราสาทโทร 092-895-7993 ก้องสกลหรือเฮียกวงโทร 098-890-5616 สอนสวัสดิ์หรือเฮียเปี้ยงโทร 081-147-9747 อย่าลืมบุญใหญ่สุดคุ้มค่าพลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดขอเชิญทุกท่านใช้โอกาสนี้ร่วมสร้างบุญเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตร่วมพิธีหล่อพระประธานในอุโบสถพระเจ้าใหญ่สมปรารถนาเพื่อนำไปประดิษฐานณวัดศรีสมพรบ้านโนนสมบูรณ์อำเภอปากงึมนครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาวในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม 2566 นี้เวลา 16:39 น.โดยพร้อมเพรียงกัน
อายุมั่นขวัญยืนแสนจะชื่นจิตทำธุรกิจให้ก้าวหน้า มหาศาลให้เป็นมหาเศรษฐีโดยทั่วถึงกันอายุยืนนานไม่น้อย เกินร้อย นาปี